สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางรัฐบาลไทยนะคะ เป็นสูตรตารางนะคะ สูตรตารางทำใหม่นะคะ ทุกคน ทำใหม่เนาะ ให้แค่ 6 ตัวนะคะ สูตรตารางของรัฐบาลไทยนะคะ มาดูกันนะคะ แล้วก็จับให้ด้วยนะคะ 9 ชุดนะคะ เป็นสูตรตาราง เวลาถ้าสูตรนี้มันเข้านะคะ เวลาจะของวดหน้านะคะ ก็บอกว่าสูตรตารางเด้อจ้ะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะ นำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ พูดถึงนะคะ รัฐบาลไทยก็ไม่เบิ้ลมานานแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดทยอยปล่อยแนวทางนะคะ ทุกคน ทยอยปล่อยแนวทางเลยนะคะ เดี๋ยวจะรีบอัดคลิปลงแล้วก็ทยอยปล่อยให้แนวทางได้รับชมรับฟังนะคะ ได้ชุดสรุปแน่นอนค่ะ ฟันสามโตแล้วโบ๊ะบะแล้วค่ะ ฟันแหลกลานนะคะ โอ้ย มีใครได้กลับหัวเอาไหมเนาะ ลาวพัฒนานะคะ ก็กลับหัวตวัดฟึบไปโลดเนี่ย โอ้ มันหลายโตเนาะแอดว่าซั่น เอา เดี๋ยวข้อยสิฟันตัวเดียว เอาแบบจึ้งๆ เลยค่ะ มาดูกันนะคะ ทุกคน มาดูกันกับแนวทางนะคะ แนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ซึ่งเป็นสูตรตารางของเรานะคะ สูตรตารางอันนี้แอดย้อนสถิติให้ดู 2 งวดนะคะ ก็มีจับคู่ให้ด้วยนะคะ จับคู่ค่ะ จับคู่ 9 ตัว 9 ชุดบนล่างเลยนะคะ ตารางนี่เป็นบนล่างนะคะ บางครั้งอาจเข้า 2 ตัว บางครั้งอาจเข้า 3 ตัว ทำย้อนหลังนะคะ เข้าดีดีๆ ค่ะ ไม่หลุดสักงวดค่ะ ทำย้อนหลังจะแม่นเดินดีค่ะ ถ้าแม่นซื้อคือสิรวยค่ะ แต่ละสูตรนะคะ ก็ว่ากันไปตามสูตรตามแนวทางเนาะ แอดก็ทำให้นะคะ ใช้สูตรใหม่ค่ะ ใช้สูตรใหม่นะคะ ตารางของเราปรับเปลี่ยนใหม่นะคะ รัฐบาลไทยนะคะ ใช้แค่ 6 ตัวนะคะ อันนี้เราจะใช้แค่ 6 ตัวเนาะ รัฐบาลไทยค่ะ แล้วก็เลขกำลังวันนะคะ เลขกำลังวันเราก็จะให้นะคะ งวดมาดูกันนะคะ งวดก่อนนี่เข้าไปที่ 60 นะคะ งวดวันที่ 16 เข้าไปที่ 60 เนาะ งวดวันที่ 16 เข้าไปที่ 60 นะคะ งวดวันที่ 17 นะคะ 17 เดือน 7 เนาะ เข้าแตก 3 ตัวเลยนะคะ 2 3 4 ตารางก็เจาะเข้าด้วยนะคะ 64 46 ไปกลับเด้อ เอาลองดูค่ะ เผื่อมีตัวชอบนะคะ เผื่อมีตัวชอบงวดนี้นะคะ พูดก็พูดเถอะ หวยไม่ได้เบิ้ลนานแล้วนะคะ ทุกคน เอาบ่ว่าแม่นแอดถามหามันได้ แต่ว่ามันไม่เบิ้ลหลายงวดแล้วนะคะ โอ้ ก็นึกว่ามันจะเบิ้ลนะคะ เพราะว่ามันไม่เบิ้ลเลยนะคะ ทุกคน แล้วมันออกวันพุธซะด้วยนะคะ มันออกวันพุธนะคะ มีประวัติแล้วได้มันเบิ้ลนะคะ วันพุธตอนนั้นนะมันเบิ้ล 88 หรือเปล่านะคะ ตามสถิตินะคะ ตามสถิติที่แอดจำได้ แอดจำได้ว่ามันเบิ้ล 88 เนาะค่ะเนาะ และลาวพัฒนาก็เบิ้ล 44 ต่อ มันออกวันเดียวกันกับลาวพัฒนานะคะ ซึ่งเป็นวันพุธนะคะ สิเบิ้ลบ่น้อนะคะ มาดูกันนะคะ ว่าละแอดได้ตัวไหนนะคะ เป็นบนล่างเลยนะคะ สูตรตารางเป็นบนล่างเลย พินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ แล้วก็จับคู่ให้ด้วยนะคะ อ้าว เวลาถ้าสูตรนี้มันเข้านะคะ งวดหน้าก็มาขอแอดเนาะ ก็ว่าแอดขอสูตรตารางหน่อยว่าซั่นนะคะ เอาไปดูเป็นแนวทางกันนะคะ ไม่ปักลงปักหลักอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ มักกะจัดโลดค่ะ มักกะจัดโลดค่ะ สูตรนี้ค่ะ <laughs> เอาลองดูนะคะ 9 ชุดค่ะ เป็น 9 ชุดนะคะ บนล่างใครจะตัดเอายังไง เผื่อมีเลขที่ชอบเลขที่ตรงใจนะคะ โอ้ ถืกใจอีซอยนักว่าซั่นติ แม่นหยังเนาะ แอด 32 ว่าติ โอ้ย แอดละเมา 32 ค่ะทุกคน แอดสิขายรถถิ่มแล้ว ไผสิซื้ออยู่บ่ <laughs> ข้อยขายให้ ฝาก 32 ไปขายเนี่ยค่ะ เอาตารางไทยนะคะ ตารางไทยนะคะ งวดประจำวันที่นะคะ เป็นสูตรตารางเนาะ วันที่ 16 นะคะ เดือน 7 นะคะ ไซส์ละ 32 แอดนะคะ เด่นนะคะ เด่นกำลังวันของเรานะคะ 901 เอามันให้แบบนี้เด้อ แอดบ่เกี่ยวเด้อ กำลังวันตามสูตร ว่ากันไปตามสูตรนะคะ ย้อนหลังเข้าไหมแอด เข้าทุกงวดค่ะ เจาะเน้นๆทั้งนั้นเลยนะคะ เจาะแบบเจาะเลยค่ะ เข้าค่ะ ทุกงวดเลย ย้อนหลังไปจนถึงต้นปีก็เข้าค่ะ มาถึงเรามันจะเป็นยังไงคะ ลองดูเด้อ เปิดตัวนะคะ เปิดตัวงวดแรกค่ะ งวดแรกแหกหมานนะคะ มาดูกันนะคะ สูตรนี้นะคะ กำลังวันให้ 901 ตารางเรามี 82 นะคะ 6910 นะคะ 82 6910 ตัวนี้เราจะใช้ให้แค่ 6 ตัวนะคะ บนล่างนะคะ ไปกลับนะคะ สิกลับบ่กลับก็แล้วแต่เด้อ วันที่ 16 มันก็สิออก 16 บ่ 16 19 ปัญหาโลกแตกเนาะทุกคนเนาะ 19 ออกไปแล้วก็อาจจะ 16 ก็ได้นะคะ 98 นะคะ 98 99 90 นะคะ 08 06 00 นะคะ 18 19 10 นะคะ โอ้ย 19 ไปตะกลับหัวแท้ค่ะ 19 16 นะคะ 16 ปีนี้เหมือนรู้สึกว่าจะยังไม่ออกนะคะ 16 นะคะทุกคน เอาไปดูเป็นแนวทางกันนะคะ มีแนวทางสองแนวทางเด้ อันนี้นะคะ อันนี้เป็นแนวทางตารางนะคะ แล้วก็มีสถิติอีกอันนึงนะคะ แอดเก็บสถิติให้ FC นะคะ ทุกคนนะคะ แอดว่าสิอัดคลิปต่างหาก โอ้ ใส่ในคลิปเดียวกันนี่เลยนะคะ ร้อน ง่วงนอนนะคะ <laughs> นอนว่าจะไปนอนต่อนะคะ FC เดี๋ยวทยอยลงแนวทางให้เด้อ เดี๋ยวแอดว่าแอดเราคือง่วงนอนแท้ค่ะ ไม่ได้ไปไหนกันเลยบ่ FC อ้าว ไม่ต้องไปไหนหรอกค่ะ มารอรับชมรับฟังแนวทางกับแอดนี่แหละค่ะ เดี๋ยวลงให้นะคะ กระหน่ำซัมเมอร์เซลนะคะ กระหน่ำซัมเมอร์เซลเลยนะคะ เดี๋ยวจะลงให้นะคะ เอาแคปเลยนะคะ ในตารางก็ตามนี้เลยนะคะ แอดก็ติ๊กไว้นะคะ ตรงไหนที่เป็น 901 นะคะ สูตรตารางของเรานะคะ ย้อนหลังเข้าทุกงวดค่ะ สูตรใหม่นะคะ สูตรใหม่เนาะ เป็นสูตรใหม่นะคะ เดี๋ยวค่อยเขียนนะคะ เดี๋ยวแอดจะเขียนว่าสูตรใหม่นะคะ เอาวันนี้นะคะ เผื่อเป็นประโยชน์กับ FC นะคะ เผื่อเป็นประโยชน์ ไม่รู้ว่ามีประโยชน์ไหมนะคะ แอดก็ลองเก็บดูค่ะ ลองเก็บดูนะคะ ไม่รู้ว่ามีประโยชน์ไหมนะคะ เป็นสถิตินะคะ เดินดีล่างมันอาจจะไม่ได้เดินดีแบบเป๊ะๆ 100% นะคะ มันอาจจะแบบไม่ได้เดินดีเท่าพวก 0 พวกอะไร พวกอะไร พวก 5 พวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ามันเป็นเลขที่เดินนะคะ เลขที่เดินล่างนะคะ ทุกคน เลขที่ยึดหลักล่างไว้นะคะ มันจะมี 2 มี 5 มี 8 มี 6 มี 9 มาทุกงวดนะคะ ถึงเลขอื่นจะเดินดีกว่าก็ช่างนะคะ ยึดหลัก 2 ยึดหลัก 5 ตัวนี้ไว้นะคะ เป็นตะคืออยู่บ่เนาะ อันนี้แอดก็ลองดูเด้อค่ะ ตัวนี้เป็นแนวทางที่แอดลองสังเกตดูนะคะ ปกติไม่ได้ทำเลขไหลนะคะ จะทำน้อยกว่านี้ก็ไม่ได้นะคะ เราเอาแต่ล่างนะคะ หลักหน่วยหลักสิบเลยนะคะ เลขเด่นล่างนะคะ อันนี้เป็นเลขที่มันเดินนะคะ เลขที่มันเดินล่างดูเลยนะคะ 2 นี่มาแล้ว 3 งวดนะคะ 2 มาแล้ว 3 งวดนะคะ 1 2 3 นะคะ ถูกต้องเนาะ 3 งวดนะคะ 2 มาแล้ว 3 งวดนะคะ 5 มาเอาลืมทำเป็นแบบนี้เนาะ 5 มาแล้วนะคะ 5 งวด 8 มา 2 งวด 6 มา 3 งวด 9 มา 1 งวดนะคะ คือมันจะมาตัวไหนก็ช่างค่ะ ถ้าเอา 2 5 9 8 2 5 8 6 9 ตั้งนะคะ มันเข้าทุกอันค่ะ มันเข้าทุกอันเลยนะคะ ทุกคน มันเข้าทุกอันทุกงวดเลยนะคะ แอดก็เลย ถ้าเราเอาตัวอื่นแล้วว่าสันเอามันอาจจะเข้าก็ได้ค่ะ แต่ว่าแอดว่า 258 นะคะ 258 69 นะคะ แล้วก็เอาตัวมาประกบนะคะ แต่ว่านะคะ มันประกบกันเองไหมแอดว่าสันประกบกันเองแค่งวดเดียวนะคะ นี่จับคู่กันเองแค่ 85 งวดเดียวนะคะ นอกนั้นยังไม่จับคู่กันเองนะคะ ยังไม่จับคู่กันเองเลย แอดยังไม่เห็นจับคู่กันเองนะคะ มีจับคู่กันเองนะคะ ก็คือ นี่ค่ะ 85 นะคะ นี่ 85 จับคู่กันเองเนาะ เนี่ยค่ะ 25869 ทุกคนดูเลย 25869 ยึดหลักไว้นะคะล่าง ยึดหลักไว้จนถึงสิ้นปีเลยนะคะ สูตรนี้น่าจะใช้งานได้โอเคเลยแหละค่ะทุกคน แอดก็ว่า เอ๊ะ เผื่อเป็นประโยชน์กับ FC นะคะ ก็ลองดูด้วยแอดก็ลองเก็บสถิตินะคะ หน่วยล่าง 10 ล่างมันเดินกี่งวดบ้างนะคะ เนี่ยนะคะ หน่วยล่าง 1 นะคะ โอ้ 1 มาเยอะนะคะ 1 มาหน่วยล่างนี่ 3 ครั้งนะคะ 2 มา 1 ครั้ง 3 มา 1 ครั้ง 4 มา 1 ครั้ง 5 มา 1 ครั้ง หลักหน่วยล่างนะคะ 6 มา 3 ครั้ง 7 มา 1 ครั้ง 8 กับ 9 ยังไม่เดินค่ะ หลักหน่วยล่างนะคะ แล้วก็ 0 มา 2 ครั้งนะคะ หลัก 10 นะคะ 1 ยังไม่เดินค่ะ 2 กับ 3 นะคะ มา 2 ครั้งนะคะ 4 ยังไม่มานะคะ 5 นี่ โอ้นำโด่งเพื่อนเลยนะคะ สงสัยจะมาแล้วค่ะ 5 งวดนี้นะคะ 5 นะคะ 5 5 เนาะ 5 มาสี่ครั้งนะคะ 6 กับ 7 ยังไม่มาค่ะ หลัก 10 นะคะ หลัก 10 6 กับ 7 ยังไม่มานะคะ ยังไม่เดินเลยค่ะ มี 8 8 มาสองครั้ง 9 มาหนึ่งครั้งนะคะ งวดล่าสุด 0 ก็มานะคะ 0 มาแล้วนะคะ 0 มาแล้วสองครั้งนะคะ นี่เป็นสถิติเนาะทุกคนเนาะ ลองดูเด้อ เดี๋ยวแอดเขียนก่อนนะคะ สูตรใหม่นะคะ แล้วแอดก็ว่าแอดจะเขียนอะไรอีกนะ ลืมค่ะ ว่าจะเขียนอะไรอีกก็ไม่รู้นะคะ ลืม เขียนว่าสูตรใหม่เนาะ เขียนว่าเปิดตัวนะคะ เปิดตัวสูตรใหม่ ตารางนะคะ ตารางเปิดตัวแล้ว ต้องเขียนไว้ค่ะ จะได้รู้นะคะ เอานี่แหละค่ะ ทุกคนก็ตามนี้เลยนะคะ นี่เด้อ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ เดี๋ยวแอดทยอยลงแนวทางให้นะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า